สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำบักหุ่ง
กับ
ไก่
ไก่ KFC โอ้มื้อนี้
KFC
มากินกับไก่ KFC นะคะพี่น้องลงมือเลยละเบ้อ
เราเคยกินไก่กับหยังอะ
นี่ซิมก่อนค่ะ
ไก่กับตำ
อืม ใส่กับเลยนะคะ ขอถอนเลยค่ะพี่น้อง พอดำลงทุนหนึ่งเขาฮะ
อืม
อร่อยมากนะคะพี่น้อง วิธีการกิน นี่ อืม เป็นไงนะเบิร์
อืมค่ะ
อืม อืม มื้อนี้มากับระเบิดสองคนนะคะพี่น้อง
อืม แล้วบ่ตกเนี่ย กะ คือกันที่ได้กินกับไอ้บุญทุกมื้อ
ทำไม
เพราะว่ามันนกให้กินนำกัน
จริงๆมื้อนี้เอิดกินคนเดียวก็ได้ด้วยกัน ยังรู้ว่าพี่น้องว่าเขาเจ้าใช้ไก่หยังเอ็ด ว่าน่ะว่าไก่ประเภทใด แบบน่องก็น่องใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง อือๆ ไก่ตก
มีข้าวปุ้นนำนี่
อืม
ลืมเบิ่ง
ร้อนมาก จับประกัน
อือหือ ค่ะ
อืม อืม ลองกินดูข้าวปุ้น อืม อันนี้ต่อเลยนะคะเนาะอย่าไปยอมค่ะเชฟ อืม กันถ้าเอื้อยเฮ็ดไก่ KFC ขายเนี่ย
ก็ขอ ไก่ KFC เอื้อย
ก็ต้องซื้อ
อือฮึ
เอื้อยเป็นผู้จัดการ ร้าน
ไก่ KFC
แม่นแล้ว
มีหนังนะวันเนี้ย
อืม
กันลิ้นตัวเอง
กินยังไงให้กัดลิ้นตัวเองคะ เหมือนได้ขายบ่ค่อยเบิดก็เอามากินเองนะคะเนาะ ถ้าหุ่นเป็นเจ้าของร้านไก่ อืม อืม โคตรแซ่บ
เอาบ่หนัง
เอา
คนละครึ่งไก่ เอื้อยบีเลย ถ้างั้นเอื้อยก็เอาไปเบิดใหญ่เลย
อันนี้น่ะบอก
อืม ปอฮอต เอื้อย
เพื่อพี่เพื่อน้องคำสุดท้ายนะคะพี่น้อง ก่อนสีลาพี่พี่น้องมื้อนี้
อือหือ
อืม
มันก็
อื ฉันเกิดมาเป็นไก่
เออบุญอิ่มยัง
อึมเหรอ ค่ะ ลาพี่แล้วน้องฝากพี่ฟังน้องซื้อของใส่เร็วๆ